จะเปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ ทุกคนต้องลงทะเบียนใหม่หมด อยากรู้เงื่อนไขตามมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนในรอบใหม่ในปีนี้ค่ะ การลงทะเบียนในรอบใหม่นี้ทั้งคนที่มีบัตรคนจนอยู่แล้ว และคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียน จะต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งหมด ซึ่งจะเป็นการอัปเดตข้อมูลใหม่ในรอบ สาม ปีค่ะ และทางกระทรวงการคลังได้ปรับเงื่อนไขการลงทะเบียนในรอบใหม่ จากเดิมจะพิจารณาตามรายได้ของผู้ลงทะเบียน ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี ปรับใหม่เป็นจะนำรายได้ครัวเรือนมาเฉลี่ยต่อคน ซึ่งยังไม่ได้กำหนดว่าเฉลี่ยออกมาแล้วจะใช้เกณฑ์รายได้เท่าไหร่ และจะขอยกตัวอย่างคนที่ได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์ในการลงทะเบียนบัตรคนจนในรอบใหม่นี้ค่ะ ในกรณีที่หนึ่ง ถ้าว่างงานไม่มีรายได้ แต่เฉลี่ยรายได้ต่อคนต่อครัวเรือนแล้ว ถ้าไม่ถึงเกณฑ์ก็จะได้รับสิทธิ์ค่ะ และในกรณีที่สอง ถ้าไม่เคยมีรายได้มาก่อน แต่ในช่วงที่ผ่านมามีงานทำ มีรายได้ถึงเกณฑ์ แต่ยังมีบัตรคนจนอยู่ก็จะถูกตัดสิทธิ์ค่ะ เช่นคนที่เป็นข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานเอกชน นอกจากนี้จะมีการนำเอาทรัพย์สินเข้ามาเป็นเกณฑ์พิจารณาด้วยค่ะ เช่นถ้ามีบัญชีธนาคาร มีที่ดิน มีบ้าน ก็จะถูกนำมาพิจารณาด้วยค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อมีการลงทะเบียนในรอบใหม่ จะสามารถช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อยอย่างแท้จริง ปิดช่องไม่ให้คนจนไม่จริงเข้ามาแอบอ้างสิทธิ์ และจะมีความยืดหยุ่นมากขึ้น เพราะจะมีการอัปเดตข้อมูลทุกๆปีค่ะ เช่นปีนี้หากมีรายได้เกินเกณฑ์ จะไม่ได้รับสิทธิ์ แต่หากปีต่อไปไม่มีรายได้ก็สามารถลงทะเบียนได้ค่ะ ส่วนระยะเวลาเปิดให้ลงทะเบียนในรอบใหม่ จะทันภายในปีนี้หรือเปล่า จะต้องดูความเหมาะสมของสถานการณ์โควิดด้วยค่ะ เพราะถ้ารวมกลุ่มกันอาจเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อได้ค่ะ ตอนนี้ก็ต้องรอต่อไปว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงไหน หากท่านมีข้อสงสัย สามารถฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ